โอ้พูดไปใครจะเชื่อครับผมคุณดูฮะ Blox Fruits อัปเดตครับผม Tiger เสือครับผมเหมือนเป็นอัปเดตฮาโลวีนไหมโอ้ว่าซึ่งเพิ่งอัปเดตตอนสี่ทุ่มนะครับอันดับแรกเรามาดูก่อนเนื้อหาว่ามีอะไรเพิ่มเติมบ้างนะครับผมโอเคโอ้โล่งโจ้งครับแปลว่าดูไปดูในเกมเองสินะจะได้งานเขาดูครับเพิ่งอัปเดตไปยี่สิบนาทีนั่นเองครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าอัปเดตรอบนี้มีอะไรบ้างอันดับแรกเพิ่มเติมมาคือมีนี่เลยครับ เป็นฟักทองครับผมก็ดูโอ้มีหลอกอัปเดตบอกไหมว่าอะไรบ้างมีไหม <coughs> เหมือนว่าจะไม่มีนะครับผมแกเหมือนจะมีการตกแต่งบรรยากาศให้มีความ สวยงามมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับผมตามสไตล์ฮาโลวีนนะแล้วก็อุ้ย ผลใหม่เหรอ ผลใหม่ครับผมก็ดูครับน่าสนใจ หรือว่าเป็น rework ว่าคุณว่าเป็น rework ของเออเรียวผ่านหรือเปล่าใช่ไหมและเผิดแล้วน่าจะ rebirth rebirth ของเออผลเสือดาวนะครับผมอ่าโอเคเหมือนจะเปลี่ยนจากเสือเป็น tiger ครับผมจากเสือดาวกลายเป็นเสือโคร่งนั่นเอง อ่าก็ผลก็คือสวยใช้ได้นะครับผมคุณดูฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูแล้วกันว่าเป็นยังไงบ้างสำหรับในส่วนของผลเสือใหม่นะก็ก็จะทำให้มันออกจากวันพีชนะครับผมเงาลาลองดูหน่อยสิโอเคแปลงร่างมาปุ๊บมีทรงผม legend เหมือนเดิมเพราะว่าเป็น skin เราครับผมอุ้ย ให้ความรู้สึกแบบ ใต้ลุงครับผมคุณดูครับรู้จักใต้ลุงในกังฟูแพนด้าไหมเหมือนไหมครับผมแค่ใต้ลุงเป็นเสือเสือเทาเนาะเสือขาวอันนี้เป็นเออเสือแบบเสือโคร่งนะครับผมอู้เท่ว่ะคนดู เท่ว่ะ โอ้โห เท่จัดอ่าเป็นเสือชีโต๊ดครับผมคุณดูครับใช่ไหม combat เหมือนเดิมเลยครับผมโอเคเข้าใจครับผมเหมือนเดิมเลยแค่เปลี่ยน skill แล้วก็เปลี่ยนดีไซน์ใช่ไหม สามารถ combat เออสแปมได้เหมือนเดิม อ่ะสแปมได้เหมือนเดิมนะครับผมแค่เออเอฟเฟกต์มาสวยขึ้น แต่เหมือนจะมีหลอดด้วยนะครับผมคุณดูฮะหลอดไฟด้วยไฟมิเตอร์นะอันนี้น่าสนใจอาจจะมีแบบร่างทรงร่างสองหรือแล้วก็ร่างสามหรือเปล่าคล้ายๆกับผมมังกรอะไรอย่างงี้นะครับผม ไปขออนุญาตเก็บหลอดฟงหลอดไฟก่อนท่าก็เหมือนกันนะก็ดูใช่ไหม อ่ะตอนนี้หลอดไฟเต็มแล้ว อุ้ย ร่างสองครับผมก็ดู เป็นการเดินแบบสี่ขาครับเป็นน้องแมวครับผมก็ดูครับร่างน้องแมว นี่เท่จัด ไหนดู skill สิ skill เหมือนเดิมไหม skill ก็เหมือนเดิมนะครับผมใช่ไหม แค่อาจจะตีแรงขึ้น damage แรงขึ้นแล้วก็เพิ่ม speed นะครับผมแต่ร่างนี้น่าจะโหดกว่าเดิมเพราะว่ามันมีระยะเวลาจำกัดครับผมเออ เดี๋ยวลอง skill สิเออ skill ก็เหมือนกันนะครับผมเหมือนกับผลเสือเก่าแค่เพิ่มแค่เพิ่มเออเอฟเฟกต์นะใช่ไหม แต่ผมว่าอาจจะมีความต่างมาแล้วไหนลองดูท่านี้เกมเหมือนกันครับผม และต่อมา skill C ครับ หาล็อกเป้าก่อน อุ้ย อุ้ย โคตรเท่เหลือ F ครับทีนี้ อุ้ย อุ้ย โอ้โหมี combat สุดเท่ โอ้ว่าอ่า skill เหมือนกันเลยเหมือนว่าจะมีแค่สองร่างนะครับผมไม่ได้มีสามร่างนะก็แค่สองร่างก็โหแล้วแล้วก็ตอนนี้ตัวเราติดไฟด้วยครับผมอ่าร่างธรรมดาก็สามารถใช้ได้เนาะซุป skill เหมือนกันหมดเลยประมาณนี้ครับผมก็ดู อ๋อ Werewolf Tiger เหมือนจะเป็น skin ไหมครับผมใช่ไหม อ่ะลองดูซิ werewolf เป็นหมาป่าครับผมก็ดูครับ ก็น่าจะเป็น skin นะเท่ว่ะแต่ว่าราคาโคตรแพงพันห้านะครับผมคงไม่ซื้อเลยนะฮะก็ดูฮะผมว่าน่าจะแพงไปเออแต่ว่าสวยนะครับผมคือร่างมันเท่มากครับอันนี้เท่กว่าร่างเก่าเยอะเลยในส่วนของเออฮารุอัปเดตก็ ผลไม้ปีศาจเปลี่ยนใหม่เป็น tiger แทนนะครับผมอ่ะเดี๋ยวไปดู Discord แล้วกันเมื่อ Discord เขาไม่ได้บอกอะไรนะครับผมว่าจะดูหน่อยว่าเออ Discord บอกอัปเดตอะไรบ้างนะครับผมไม่มีครับโอ้โหแล้วก็ต้องดูตัวอย่างคลิปนะเพราะว่าแอดมินทำการอัพคลิปมานะครับผมนี่ครับแต่กิจกรรมส่วนใหญ่อยู่คาเฟ่ครับผมอันดับแรกขอไปคาเฟ่โอ้ย โดนเสือดักโจมตี โดนเสือดักโจมตีอู้ว่าขออนุญาตหนีเขานี่ครับ <laughs> รอดแล้วครับคนดูรอดแล้วแกเข้ามาฉันเข้าไปแค่นั้นเอง อ่าโอเคเหมือนว่าคาเฟ่จะไม่มีอะไรนะครับผมแค่จัดภาพมาสวยขึ้นใช่ไหมอันนี้เรายังไม่รู้ครับผมแต่ว่าตอนเนี้ยเดี๋ยวรออีกชั่วโมงหนึ่งนะครับผมคิดว่าน่าจะมีเอ่ออีเวนต์มาทุกชั่วโมงนะครับผมเดี๋ยวค่อยรอดูกันนะว่าเป็นยังไงเอาละสุ่มผลแรกหลังที่ไม่ได้เข้านานนะครับผม แกเข้ามาปุ๊บได้สไปเลยโคตรเกลือครับเหมือนเขาจัดใหม่ทั้งแมตช์ใช่ไหมนี่คนดูใช่ไหม เออเว้ยคนดูเออตั้งใจว่ะดีดีดีครับดีดีดีถือว่าตั้งใจครับเกมที่เรารักในวัยเยาว์สลับ Blox Fruits เอาล่ะไหนขอดูตัวอย่างหน่อยสิก็จะมีฉากแอนิเมชันเท่ๆนะครับผมซึ่งเยติก็จะเป็นเออโดนไหม โดนเรียบร้อยปกติเยติมันจะเป็นแบบว่าเออกระสอบทรายในตัวอย่างนะครับผมรอบนี้พี่แกได้ฉายแต่คงแพ้อยู่ดีครับผมแต่คงแพ้ไอ้ผลนี้อยู่ดีครับอ๋อเมื่อกี้เรา
It's time for y'all to meet the new witch N P C.
เดินผ่านเราไม่เห็นนะครับผม
She set up her spooky cauldron for the first time ever so you can craft throwable potions.
น่าจะเป็น potion ใหม่ คิดว่า นะฮะคนดู เออ potion ใหม่จริงด้วย ว่ะ
And here's exactly what they do.
ไว้เดี๋ยวเขามาลองดูกัน ว่าผลเป็น
First up, we have the Phantom Elixir.
potion อะไรบ้างนะครับผม
Everyone hit by it gets an oversized.
โอ้ย แกล้งคนดีว่ะ
Now, it's time to go trick-or-treating, but with a twist.
อ๋อ เหมือนว่าจะมีที่อาทิตย์ด้วยนะฮะก็จะเป็นประตู
Clock hits the top of the hour, the sky shifts into a haunting orange dusk, signaling the start of the trick-or-treating event.
อ๋อเขาดูดูที่เอ่อท้องฟ้าจะ กลายเป็นสีอ่า
A small candy icon is gonna appear in Pawpass, letting you know it's time to head out.
แดงแล้วก็จะมีที่ อาทิตย์และจะมีปรากฏ ตรงนี้ นะครับผมน่า จะมีทุกหนึ่งชั่วโมงที่ว่าจะบอกนะครับผมก็
For the first ten minutes out of the hour, players can explore the towns and go door to door for fresh spooky surprise.
อ่ะ เราสามารถจะเคาะ ประตูได้ใช่ไหม คิดว่าอย่างนั้นเหมือนจะแบบโฟกัสที่ ประตูนะครับผม
Throughout each town, a few doors are gonna be transformed into special interactable trick-or-treating doors.
โอ้มี door ทุกทุกโลกเนาะอ่ะ
They're gonna stand out visually, so you'll know exactly which ones to visit.
จริงด้วยก็ดู ฮะสามารถ trick or treat ได้ โอเค
But be warned, once you knock, you never know what's waiting behind those doors.
give you candy give a dead หรือ give a palace
You might end up with a trick
น่ะโดนกระทืบครับประมาณนั้นเอาล่ะเมื่อกี้ดูตัวอย่างไปแล้วเรามาลองดูซิอ่าตรงนี้ใช่ไหมตรงนี้จะเป็นที่สุ่มกาชานะครับผมก็ตามสไตล์ Blox Fruits นะครับคนดูครับก็มารู้กิจกรรมอะไรก็น่าจะเก็บแต้มหมุนกาชาเหมือนทุกรอบครับผมคนดูเกแต่เพิ่มเติมก็คือ interface สวยขึ้นนะคนดู interface สวยขึ้นนะครับผมมีโอ้โห ฮาโลวีนซีรีส์มาอีกแล้วเลยกูคงไม่น่าจะได้เพราะความเกลือนะครับผมแต่เราสามารถสุ่ม โอ้รางวัล grand prize ก็คือ tiger werewolf ครับผมก็สายฟรีสามารถสุ่มได้แต่ว่าโอกาสออกก็น่าจะน้อยแล้วก็ใช้ candy ใช่ไหมครับผมประมาณนั้นนะครับมัน candy ต้องน่าจะที่ออทิสเอาส่วนตรงนี้น่าจะเป็นที่เอ่อปรุงยานะครับผม โว้ โอเคใช่ปาปรุงยาเดี๋ยวเราขออนุญาต craft ยาไปแล้วก็มารีวิวในส่วนของเอ่อ ยากันเลยนะครับผมเอาล่ะเรามาทำการลอง test ยากันเลยครับผมซึ่ง เอ่อยาก็มีหลายขวดมากครับผมเออยาที่ทำให้หัวกลายเป็นฟักทองนะครับผมสามารถปาใส่เพื่อนได้เราสามารถปาใส่ตัวเองได้ใช่ไหม อ่ะลองดูนะครับผมเอาชื้อปาใส่ตัวเอง เรียบร้อยครับตอนนี้หัวผมกลายเป็นฟักทองระเบิดนะครับผมแล้วเราสามารถจะระเบิดเพื่อนได้ไหมคนดู น่าจะได้ครับผมและต่อมายานี้น่าจะทำให้หัวโตนะครับผมไปลองใช้ดูฮึบยาหัวโตระเบิดละอ่ะหัวโตประมาณนี้นะครับผมและตรงนั้นทำอะไรกันอ่ะคนดู น่าจะ test <laughs> ก็จะ test กันนะครับผมอ่ะยาต่อมาครับผมยานี้ ทำให้เอ่อตัวใหญ่เพิ่มขนาดไซส์อ่ะลองดูเมื่อกี้เหมือนจะมีคนปาเราไปแล้วนะครับผมอันนี้ ซึ่งเราก็ตัวใหญ่ไปแล้วด้วยกลายเป็นคนยักษ์ครับอ่าตอนนี้ผมกลายเป็นคนยักษ์แล้วครับเรียบร้อยอันนี้สามารถเปลี่ยนเราให้กลายเป็นบอสได้เหรออุ้ยปลอมตัวครับผมเอาล่ะลองดูนะครับผมกดใช้เลยฮึบโอเคเรากลายเป็นบอสแล้วคนดูฮะอันนี้เรากลายเป็นคาเวนที่สุดหล่อครับผม หล่อไหมครับ เอ้ยเดี๋ยวก่อนนะหน้าบ้าครับก็ดูคาเวนที่หน้าบ้าครับและยานี้หากทำให้ใครโดนแล้วก็จะเต้นนะครับผมโอเค ไปครับ ลองดูคนดูฮะยานี้โดนแล้วจะเต้นครับ อ่ามีเพลงด้วยครับคนดู คุปยาอ่อนครับนี้คุปยาอ่อนและยาสุดท้ายคือเราต้องมาใช้ที่นอก safe zone นะครับผมก็คือยาลาวานั่นเองฮะอันนี้น่าเอาไว้แกล้งคนได้เลยนะครับผมคุณดูครับ ยาลาวา หือ ขออนุญาตใช้ดูซึ่งพอใช้เสร็จแล้วปุ๊บเราจะสามารถจะเอ่อเรียกลาวาเอานั่นไงโดนเองด้วยครับผมสามารถโยนลาวาไว้แกล้งคนได้อุ้ยเด็กโลกหนึ่งเจอกัน คนโลกหนึ่งเจอกันเอาว่าจะรอให้อีเวนต์ฟักทองมาเลยกันแล้วกันนะฮะไปครับ let's go เอาละครับสวัสดีรอบครับผมตอนนี้ก็เอ่อ อีเวนต์ฟักทองก็มาที่เรียบร้อยแล้วครับผมอ๋อพอเรากดปุ๊บมา teleport ไปเองเลยนะครับผม โอเคทีนี้เราก็จะมาที่ที่ได้ใช่ไหมอ่าครับผมจัดไป สวัสดีครับ Anybody here อ้าวไม่ให้เราด้วย หวัดดีครับว่าไม่ใส่กางเกงด้วย trick or treat ครับอุ้ยให้มาสิบสองอันขอบคุณมากแต่ไม่ต้องเต้นก็ได้ <laughs> ไม่ต้องเต้นก็ได้เอาละต่อมาครับ อันนี้ โอ้ สวัสดีครับขอลูกโอ้ยโอ้ยเอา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 ลาต้องแปลงร่างไว้คนดูเผื่อที่จะเออพอเขาคอได้สู้ได้นะครับผมโอเคสวัสดีครับ อ่ะ คืออะไรอ่ะสวัสดีครับเจ้าลิงขอ candy หน่อยโอ้แต่ละบ้านก็จะมีแบบว่าเออเปิดประตูเข้าไปก็ต้องลุ้นว่าเป็นบ้านของใครนะครับผมอาจจะให้ของไม่เหมือนกันเนาะน่าจะประมาณนั้น บ้านนี้เคาะไม่ได้เพราะว่ามีมีมีได้มีได้อะลิงครับผมเหมือนจะมีคูดาด้วยสวัสดีครับลิงโอ้ลิงมาจากการเราครับเดี๋ยวขอจากการลิงฆ่าลิงก็จะได้ส่งของ candy ใช่ไหม คิดว่าอย่างนั้นนะครับผมมาลองดูครับ จากการเจ้าลิงปุ๊บ อ๋อได้ candy มางั้นขออนุญาตเก็บเอ่อ candy สักครู่นะครับผมจะไปทำการลองสุ่มดูว่าได้อะไรบ้างนะฮะ เอาละหาต่อต้องเตรียมตัวไปแล้วไว้เผื่อซื้อมาอะไรอ่ะก้อนหินก้อนหินก็มีบ้านแล้วว่ะ โอเคแกคงไม่สู้กันใช่ไหม ที่ก้อนหินอุ้ยสองร้อยเยอะมากก้อนหินให้เยอะมากครับสองร้อยเลยบ้านอื่นเท่าไหร่ดูซิบ้านหลังนี้ บ้านหมาครับปุ๊บปุ๊บ บ้านหมาให้เท่าไหร่ให้ยี่ห้าโคตรน้อยครับคุณดูครับตอนนี้ผมแปลงร่างไม่ได้แล้วเพราะว่าเออเหมือนเออผลเสือจะ overheat ได้นะก็คือถ้าเกิดร่างกายร้อนไปก็ไม่สามารถแปลงร่างได้เออนี่จะเป็นข้อจำกัดของผลเสือที่เราเพิ่งทำการใช้มานะครับผมเออมันก็โอเคนะคุณดูหากแปลงร่างได้ตลอดแล้วก็น่าจะ โอ พี ไปสำหรับผลเสือนะเพราะว่าเมื่อก่อนก็คือแบบ spammer เลยใช่ไหมครับผมก็ดูแต่ถ้าเกิดมี overheat แล้วปุ๊บก็เนี่ยแหละครับผมทำให้แบบว่าเออข้อผลเสือมีข้อจำกัดนะครับผมมันเออเป็นการ nerf ได้ไหมคนดูฮะทั้งปรับโมเดลแล้วก็มีการ nerf นะครับผมใช่ไหมเนื้อมันไม่สามารถแปลงร่างตลอดเวลานั่นเองเอาล่ะเหมือนเราจะได้มาพันหนึ่งนะครับผมสุ่มได้ประมาณสองรอบแป๊บ ขอเถอะรอบเนี้ย ทุกอาอัปเดตเราไม่เคยได้ของดีๆเลยครับ รอบนี้มาขอของดีนะวะวอลเปเปอร์ก็ได้อะไรก็ได้มาครับโอ้โห เปิดมาปุ๊บได้ขยะเลยครับน้องครั้งสุดท้ายครับ ขอเถอะของดีๆได้ไหมอุ้ย อุ้ย อุ้ยโอเค คือครั้งแรกที่เราได้ของดี เป็นหมวกครับผมอ่าไหนขอดูหน่อยซิว่าเออบวกอะไรบ้างนะสำหรับหมวกนี้ คือดูค่าพลังใช่ไหม โอเคแปลไทยไว้ก็ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ damage ผลปีศาจแล้วก็ สิบเปอร์เซ็นต์ ป้องกันผลนะครับผมพลังจากป้องกันพลังจากผลแล้วก็บวกเลือดสองร้อยห้าสิบก็ดีนะครับผมก็ดูครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันฮะสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วครับบ๊ายบายครับเดี๋ยวเราก็น่าจะไปหาตีบงตีบอสต่อนะครับผมบ๊ายบาย